เนี่ยเข้าดีเข้าลงเนี่ย เนี่ย เกียร์ไม่เปลี่ยนอะเดินหน้าถอยหลังไม่ได้ แล้วไฟโชว์นี่เต็มไปหมดเลย มี เนี่ย Park Assist เกี่ยวกับ Parktronic นะตัวนี้นะ เซ็นเซอร์เตือนนะครับ เอส ไอ เอส นี่ แอร์แบ็กพวกเข็มขัด พวกถุงลม เอ บี เอส โชว์ เนี่ย เอส ไอ เอส โชว์ไฟเครื่องยนต์โชว์ไฟเบรกมือโชว์ เลื่อนถลายโชว์นะครับ P-Safe โชว์ นะครับ Run Flat โชว์โหโชว์เต็มไปหมดเลย
Yeah.
นะครับคันนี้เป็น BENZ CLS นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งแปด นะครับกับอาการมาทำอะไรไหม
ไฟไฟขึ้นเต็มเลย
ดูไฟโชว์ เนี่ย ดูไฟโชว์เนี่ยเต็มหน้าจอเลยมี
ลูกค้าบอกว่า
เบรกมือเครื่องยนต์ เอ บี เอส แล้วเข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังไม่ได้ด้วย เข้าเกียร์ตำแหน่งเกียร์ขึ้นครับแต่เข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังไม่ได้ นะครับเนี่ยสไลด์มา เนี่ยหูลากยังอยู่เลย ซี ดี ไอ นะครับดีเซล ซี แอล เอส สองห้าศูนย์นะ นะครับมาดู เนี่ยครับตำแหน่งเกียร์ขึ้นนะเดี๋ยวผมเข้าดี เนี่ยเข้าดีเข้าลงเนี่ย เนี่ย เกียร์ไม่เปลี่ยนอะเดินหน้าถอยหลังไม่ได้ แล้วไฟโชว์นี่เต็มไปหมดเลย มี เนี่ย Park Assist เกี่ยวกับ Parktronic นะตัวนี้นะเซ็นเซอร์เตือนนะครับ เอส ไอ เอส นี่ แอร์แบ็กพวกเข็มขัด พวกถุงลม เอ บี เอส โชว์ เนี่ย เอส ไอ เอส โชว์ไฟเครื่องยนต์โชว์ไฟเบรกมือโชว์ เลื่อนถลายโชว์นะครับ P-Safe โชว์ นะครับ Run Flat โชว์โหโชว์เต็มไปหมดเลยนะครับ สำหรับ ดับเบิลยู สองหนึ่งแปด คันนี้ นะครับเนี่ยครับ ตัวนี้ก็โชว์ครับ Distronic นะครับ โอ้โหโชว์เต็มเลยนะครับเดี๋ยวมาดูครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะเป็น ดับเบิลยู สองหนึ่งแปด นะครับคันนี้ แอร์ก็เปิดไม่ได้นะเห็นป่ะไฟไม่เข้าเลยหน้าจอเนี่ย เนี่ยตรงนี้ไฟไม่เข้าเลยนะครับแถบเนี้ย นะครับแอร์เออไม่เข้าเลยดูไม่มีไฟขึ้นเลย แต่สตาร์ทเครื่องได้เฉยๆนะวิทยุก็เปิดไม่ติดนะครับเนี่ย ฝั่งนี้คือแถบนี้คือไม่มีอะไรเลยนะครับไม่ติดทักอย่างเลย นะ ไฟหลังคาติดไหมไฟหลังคาก็ไม่ติดเนี่ยไฟตรงนี้ไม่ติด ก็คือฝั่งเนี้ยจากฝั่งนี้ไปไม่มีอะไรติดแอร์เออลมไม่ออกนะครับไฟโชว์สตาร์ทเครื่องได้อย่างเดียว ขับไม่ได้นะ เนี่ยแล้วก็ไฟโชว์เต็มไปหมดเลยเข้าเกียร์ไม่ได้ เนี่ยเข้าเกียร์เกียร์ไม่ตอบสนองเลยครับ นะครับเกียร์ถอยก็ไม่ได้เกียร์ อาร์ ก็ไม่ได้นะครับ เนี่ยทุกคนเหมือนเจอรอยหนูกัดนะด้านล่างเนี่ย โหเต็มเลยครับ รอยหนูครับเนี่ยเห็นป่ะ รอยหนูเล่นเนี่ย เนี่ย ผมว่างานนี้ พี่หนูเอาอีกแล้วผมว่างานนี้พี่หนูเอาอีกแล้วนะครับ รอยหนูครับเนี่ยดูขี้หนูอะเต็มเครื่องอะ เดี๋ยวต้องรื้อดูครับว่ามันกัดจุดไหนอะ เป็นเรื่อง กัดจนวิ่งไม่ได้เลยอะ กัดเก่งซะด้วยกัดจุดรู้จุดซะด้วย โอเคเดี๋ยวมาลื้อดูว่ากัดตรงไหน นี่ครับเจอแล้วจุดหมายนี่ครับถอดที่ปัดน้ำฝนออกมานะ นี่ครับโอ้โหเล่นยับเลยเล่นสลึกเลยครับหนู นี่หนึ่งจุดนะครับตรงนู้นอีกมีไหมผม มีฮะ ไหนดูดิ นี่ อยู่ใต้ฐานแบต โอ้โห นี่ครับ หนูเล่นอีกแล้วดูเนี่ยกัดซะโอ้โห ดูดิ สายทองแดงเนี่ยกัดขาดหมดแล้วครับ นี่แหละครับ เกียร์มันเข้าไม่ได้เพราะอะไรก็นี่แหละไฟโชว์เต็มไปหมด นี่แหละ นะครับ หนูตัวเดียวนะครับ สุดยอดจริงๆไอ้หนูเอ้ย โอเค เจอจุดแล้ว หวานไหมเจอจุดละหวานไหมหวานกรุบไหม โอ้ลื้ออะไรดูดิดูรอยลื้อดิ นี่ครับมีตายด้วยครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยหนู หนูน้อยหนูน้อยหนูน้อยเนี่ย โอ้ นะครับ โอ้โหกัดยับนะครับ โอ้ น่าจะไม่มีอะไรครับน่าจะมีแค่นี้เดี๋ยวต่อสายไฟครับ ไปเดี๋ยวหัวโลของแรงมาต่อสายไฟนี่จุดหนึ่งนี่ นี่เล่นปอกเลยปอกสายไฟเลย นี่มาดู อาจารย์มาต่อให้แล้ว อาจารย์มาต่อเอง เดี๋ยวนะครับดูโอ้โหมันมันรอมันปอกสายไฟเลยเนี่ย ต้องหาสายไฟที่ว่าเป็น ไฟที่ไม่ได้ใช้ครับไฟเก่าของเบนซ์นี่แหละมาต่อครับต่อเพิ่มเพราะมันกัดขาดไปนะ เนี่ย เชื่อมเชื่อม ปัดกีครับ ไม่ใช่ว่าพัน พันเทปเฉยๆนะ ต้องปัดกีให้ ตะกั่วละลายให้สายไฟละลายเข้าหากันนะครับเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวกระแสไฟขาดหายไปเดี๋ยวไฟชงไฟโชว์ครับเป็นปัญหาอีกทีหลังนะครับนี่ก็ต้องปัดกีให้สวยๆงามๆใส่ปลอกหดให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลงกงลงกาวนะครับ โดนตัวถังไม่ได้นะครับต้องใส่ปลอกหดให้เรียบร้อย นะครับฝั่งนี้ต่อเรียบร้อยนะครับสายไฟที่ขาดที่ปอกเปลือกมาเลย อันนี้พันสายให้เรียบร้อยเนาะ ตอนนี้ก็ กำลัง ต่อฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นก็หนักเหมือนกันนะครับเอาเรื่องนะ แล้วก็มาลุ้นกันครับว่าต่อเสร็จแล้วจะหายไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ถ้าหายก็โชคดีลูกค้าไปครับไม่โดนอะไรมากมายครับไม่รู้ว่ามีอุปกรณ์ไหนช็อตหรือเปล่าเพราะถ้ามันกัดแล้วลงกาวนี่ก็ อาจจะทำให้อย่างอื่นช็อตไปด้วยเนาะอย่างนี้เสร็จแล้วฝั่งหนึ่ง นี่ครับตอนนี้ก็ ซ่อมเรียบร้อยครับเนี่ยเดี๋ยวก็ปิดฐานแล้วก็ใส่แบตลงไป แบต ซ่อมเสร็จ เรียบร้อย ตอนนี้เรียบร้อยครับ มาดูไฟโชว์หายไหมโบม
หายหมดแล้ว
ไฟโชว์หายนะเบรกมือติดหรือเปล่าดึงดิ อ่าเนี่ย ไฟหายเข้าเกียร์ดิเข้าเกียร์เดินหน้าดิ เดินหน้าไปปล่อยเออโอเคถอยหลัง โอ้โห จบเลย จบเลยมาดูดิไฟโชว์มีอะไรโชว์ไหม โอ้โหหนูเจ้ากรรมเล่นซะยับเลย เนี่ยศูนย์ message ไม่มีอะไรเลยหนูกัดอย่างเดียวเนี่ยครับแอร์ติดแล้วครับเย็นๆอะไรฉ่ำๆเลย ไฟโชว์ไม่มี ไฟโชว์ก็หายไป แอร์เย็นฉ่ำ แรกไฟไม่ติดเลยนะตรงนี้ไฟไม่เข้าเลยครับเนี่ยไฟฉุกเฉินเข้าแล้ว แก้ววม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเตรียมรถส่งลูกค้าครับซ่อมสายไฟอย่างเดียวนะครับเสียไปคันนี้สไลด์มา เข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังไม่ได้ไฟโชว์เต็มไปหมดเลยครับสรุปจบที่ซ่อมสายไฟนะ เจ้าหนูเล่นเจ้าหนูเจ้าหนู เรียบร้อยครับทุกคนก็จบเรียบร้อยสำหรับ CLS คันนี้นะครับ กับ โหอาการ อาการนี่ไฟโชว์เต็มเลยนะครับ มีพวก เข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังไม่ได้นะครับแล้วก็ไฟโชว์โอ้โหเต็มไปหมด <laughs> ตอนแรกผมคิดว่าน่าจะโดนหนักแล้วคันนี้นะครับสุดท้ายไปเปิดเจอไอ้หนู เจ้าหนูครับหนูเล่นซะยับเลย <laughs> เบ็ดเสร็จก็คิดอะไรลูกค้าเยอะไม่ได้ครับเพราะว่าก็ คิดตาม ค่าแรงมากกว่าครับคิดเป็นค่าแรงมากกว่านะครับก็จบไปประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ คิดเป็นค่าแรงเป็นชั่วโมง นะครับการซ่อมการรื้อนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนของอะไรเลยนะครับก็ ซ่อมแค่สายไฟนะครับ ก็จบ สามพัน กว่าบาทก็ส่งรถลูกค้าได้นะครับ จบแค่นั้นเลยนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจBunRaiYonของเราไว้ด้วยนะครับ ก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมช่างจาขอลาไปก่อน สวัสดีครับ